นี่สวยมาก
แล้วบอสจะมาถ่ายรูปในนี้บอสจะรอในนี้
โอ้
FC มาก็อยู่อย่างนี้
โหกันไว้
ดีเบอร์
ห้าทีอากาศ
ดีเบอร์ ให้ดูเขาให้เขาดูสวยๆหน่อย พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วใครอยากให้ของขวัญวันเกิดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ปีนี้นะครับผมซื้อบัตรมารับชมบรรยากาศงานภายในผมยกฟินขับมาไว้ที่นี่คืนนี้1ฟอร์นะครับคือ1ชั่วโมงฟินขับจะมาอยู่ในงานเราจะมาประมูล มา D7
ชุบ
FC มีแต่ FC เท่านั้นอันนี้แม่ขวัญนะนี่ เห็นปะ
เมียนครับแต่ไม่ขวัญ
ทำงานดีมาก ทำงานดีเด่นมากขึ้นเงินเดือนให้เลยเอาไม่ได้เหลือมอยู่ อันนี้ขอบคุณ
พี่ขวัญ
แม่ขวัญเรือน
ขวัญ <laughs> ที่มีเลื่อน
เอาติดพระขวัญอยู่
ขวัญเดียวกันนั่นแหละถ้าเขาจะเอิญ ขวัญเลื่อนนี่คือ
ชัดเออขวัญเรือนขวัญระยองกันบอก
เมียนครับ
แม่ขวัญระยอง FC น้องยูริแต่ตอนนี้ FC ผู้ย่างฟินแลนด์แล้ว
เมียนครับ10 ฐานมัน
10 ถาด
อ๋อ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ แม่ขวัญระยองนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10งานนี้ FC มากินไม่มีค่าใช้จ่าย FC มากินมาเที่ยวมาหาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กินฟรีเครื่องดื่มฟรีทุกอย่างไม่อั้นนะครับ จากใจผู้ใหญ่ฟินแลนด์ตอบแทน FC แฟนคลับแฟนเพลงนะพี่น้องเพราะว่า อย่างที่บอกว่าเขาจัดงานนี่มากเขาต้องการให้ FC เขาสนุกสนานกันได้กินอิ่มนอนหลับ และ ได้กินอิ่มนอนหลับฝันดีแซ่บอร่อย ดูเขาเนี่ยเปิดไฟแล้ว
คือพออ่อนเนี่ย
ดูไม่ขนาดไฟเป็นสีม่วงเลย
โอ้ฟ้าเหมยวืบวับวืบวับ
ซื้อบัตร1ใบให้กำลังใจผู้ใหญ่ฟินแลนด์ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดนะครับ1ใบ129 บาทนะครับพี่น้องมือนี้ศิลปินมาหลายเพื่อนๆพี่ๆในวงการก็มาหลายมารอบสนุกเพื่อจะเห็นศิลปินรั่วซั่วแบบว่าเฮลาห้าแบบว่า ถือพยานฟินแลนด์ม่อมก็ต้องเข้าไปในกลุ่มนะพี่น้องเด้อให้กำลังใจกัน EP 48ทักเพจค่ายเพลงโตเกียวหรือจิ้มลิงก์ที่เราปักหมุดเลยนะครับขอบคุณทุกคำอวยพรขอบคุณทุกคำอวยพรที่ส่งเข้ามา ฝั่งซ้ายคือเป็นฝั่งศิลปิน
4
ฝั่งขวาโตเกียวมิวสิกอยู่ตรงนี้ โตเกียวมิวสิกนางหมองนี่ยาวไปเลยฟังคุณเป็น
เช็คเช็ค
FC ฝั่งโน้น FC ฝั่งโน้นนะครับ อันนี้เป็นจอ เวทีอันนี้ผมม่วงไม่ใช่ผมแดงนะผมม่วง เห็นไหมฮะ mini heart
อลังการมาก
บุฟเฟ่ส่วนบุฟเฟ่
ขอสาย XLR สั้น2เส้นครับ
ไฟ100,000 ดวงนะครับอันนี้กินเห็นเพิ่นเอาแม่เหรอเด้เพิ่นไปจอดที่ทางหลังเตรียมมั้ง
นี่ส่วนบุฟเฟ่ FC มากินเลยกินฟรีกินฟรีเห็นไหมเนี่ยช้อนก็ทองนะไม่ได้ทองแค่ VIP นะอันนี้ก็ทองเหมือนกันเห็นไหม
รอในกลุ่มแล้วค่ะขอบคุณครับรออนุมัติเข้ากลุ่มนะครับ
มื่อนี้ที่กล่องมาจากคน
ทั้งบนเนี่ยใจครับผม
กล่องมากมากเสื้อใบค่ะ
ไอ้นี่เค้กเด้อ
นี่กี่ร้อยนะกล่องแห่งแน่เด้อ ไปดีแต่ถ้าสั่งใช้ได้ ไปครับ เอาวันนี้สั่งกินข้าวไหน เอาอะไรกินหรอ วันนี้ฟินขับขึ้นฟอร์แรกที่นี่นะครับ
อ่า
เกิดขึ้นเรื่องมาก
ใหญ่แห้งไปเบิ่งไกลๆมา คือเอ็ดคักแท้
รูปนี้มันใส่ดูครับคุ้มคักสรุป
เขารายงานไหนนี่ครับบัดนี้
ดานิก
จอใหญ่แห้งใหญ่กว่าเวทีอีกนะ ใหญ่กว่าเวทีอีกจอ
อันนี้พาต้องคิดเรื่องอะไรเนี่ย มึงก็ซื้ออะไรเครื่องที่ไหนมึง
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วละ
วัดกันเห็นแล้ว
บอกก็เห็นแล้วล่ะ
เดี๋ยวมันเสื่อมที่
ใช่ใช่ตรงนี้ใช่ตรงนี้แทนไม่ได้เพิ่งกินเลยเป็นลงเดียว เอาฟิตขับ
สันฟินขาเมากวางสิเนาะ
เรียกมาเลยครับ
มันมีหมองหนึ่งอยู่ผมเห็นเขาประกาศขายอยู่แถวบึงน่ะเป็นร้านเลยร้านบักดีเลย
ไปลองเอง ไอ้นักร้องผู้หญิงเป็นนักร้องเหรอยาวๆลูกคีย์บอร์ด
ผู้ชีบอก
เราอยู่นี่
แต่ที่นี่แล้วแป้งขึ้นมาพี่ก็ได้ ทีมหลังมอนะครับผม สีเศร้าเองครับ
ไอ้มันเจอคนเดียวนี่ไอ้มันเศร้าซาเพิ่งใจดี สวยมากเลยอ่ะนั้นไม่บอกอ่ะ ซื้อบัตรที่ไหน ซื้อบัตรได้ที่ไหนครับซื้อบัตรได้ที่จิ้มลิงก์เลยนะครับ ซื้อบัตรได้ที่จิ้มลิงก์นะครับ เดี๋ยวก็สร้างมั่งเรียนแล้ว สำหรับใครที่ อ๋อคือข้าง มันข้างมันฮอน
ช่วงอะไรอ๋ออากาศกับพ่อได้ฮ้อนนะ
ย่างจากแอร์ได้หลาย เขาเปิดแล้ว เขาเริ่มเปิดแล้ว
โอ้เปิดได้เถอะ เอาผู้ใดขี่รถเข้ามาทางนี้ อันนี้ backdrop ครับบนเวทีสวยมากก็อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับจิ้มลิงก์เลยครับผมหรือ ใครที่จิ้มลิงก์ไม่ได้ก็ทักไปที่เพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับบอกว่า ซื้อบัตรกลุ่มปิด วันเกิดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับผม พี่น้อง ก็ซื้อของขวัญไหนว่าเป็นอย่างผมครับ โอ้ยก็ตกกระดุน
ใช่
ไม่ไปซื้อของขวัญได้เลยนี่
สปา นี่ ดูตรงที่หลังคามันรั่วไหมฮะ
ร้านมันไม่เปิดไหม
ตรงแอม
ถ้าเราจากกลางแจ้ง
ฝากดูด้วยหลังคารั่วตรงนี้ตรงคอนโซลพอดี
จบแล้ว
หลังข้างหัว
ตรงแอลเลยครับ
ข้างหลัง มองหัน ฟ้าตกแรงไปเลย
หลังคารั่วครับ ใช่พี่ก๊อฟหลังคารั่วข้างหลัง ตรงแอมพอดีเลย เอาลองไปด้วยนะเอาแค่น้ำมันไม่โดนหัวก็พอ
ตกแรงอยู่นะนี่
ของพี่ก๊อฟรั่วไหมครับ รั่วตรงกองพอดีโอ้ สวย
ไม่เป็นไรนะไอ้ก็ได้หรอกผมไม่ใช่อะไรที่เจอ
นี่แหละเขาอยู่ออกไปนี่ไปทำกันปะ
มัน
ไป
ฝนตก
รถไงอันนี้ มันยังชุ่มช่ำ
หัวแรง วันนี้จะไม่เมาเพราะจะดูแลลูกค้าจะดูแลแขกวันนี้นะครับ
เจริญพร
อะไร
บ่ไหม
อย่างมึง
มันนี่ไม่ตัวด้วย
อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับพี่น้องแต่กำลังใจคุยบัตรฟินแลนด์ โพสต์ขอมาพี่น้องเดี๋ยวขออย่าไปแต่งตัวกันเด้อขอได้ไปแต่งตัวก่อนนะครับซื้อบัตรให้รอเลยขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ขอบคุณคำอวยพรล่วงหน้าด้วยนะครับเจอกันช่วง5 โมงเย็นมาได้ใหม่นะครับ